แนวโน้มมันสำปะหลัง ข่าวดี สำนักเศรษฐกิจการเกษตร ราคามันสำปะหลังปรับตัวสูงขึ้น ปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้น เรามาติดตามข่าวสารสถานการณ์แนวโน้มราคามันสำปะหลังกันบ้างนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายฉันทนาวรรณขจรนะครับ เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ราคามันสำปะหลังว่า ราคาหัวมันสำปะหลังนะครับ สดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกษตรกรขายได้ มีทิศทางปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยราคาเฉลี่ยในเดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลกรัมละ สองจุดหกแปด บาท ซึ่งสูงขึ้นนะครับจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ราคากิโลกรัมละ สองจุดสองแปด บาท เนื่องจากความต้องการของมันสำปะหลังนะครับ เพื่อการส่งออกมีมากขึ้นนั่นเองครับ ขณะที่การส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไทยได้ส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ปริมาณ สิบจุดหนึ่งแปด ล้านตัน มีมูลค่านะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่ง ล้านบาท ทั้งปริมาณและมูลค่าการส่งออกนะครับที่เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ร้อยละ สี่สิบเจ็ด นะครับ จนถึงร้อยละ สี่สิบเก้า สำหรับการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับ ในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกรกฎาคม มีปริมาณอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านตันนะครับ มูลค่าอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ และร้อยละ สามสิบจุดสี่ห้า นั่นเองครับ เนื่องจากประเทศจีนนะครับเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ ต้องการนำมันสำปะหลังนะครับ เพื่อทดแทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีราคาสูงขึ้นนั่นเอง ประกอบกับความขัดแย้งระหว่างประเทศรัสเซียและยูเครนนะครับ ที่ทำให้โลกเพิ่มปริมาณสำรองธัญพืชมากขึ้น เพื่อการบริโภค และเพื่ออุตสาหกรรมอาหารสัตว์และพลังงานนั่นเองครับ ซึ่งส่งผลให้นะครับทำให้ราคามันสำปะหลังปรับตัวสูงขึ้น จากสถานการณ์ราคามันสำปะหลังที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะดีนะครับ จึงส่งผลให้นะครับยังไม่มีการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกร ในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นั่นเองครับ เนื่องจากราคาหลักเกณฑ์กลางนะครับ อ้างอิงสูงกว่าราคาเป้าหมายที่รัฐบาลได้ตั้งไว้ สองจุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม อย่างไรก็ตามนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก คณะกรรมการนโยบายนะครับ และบริหารจัดการมันสำปะหลัง ได้มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์นะครับ วิธีการและเงื่อนไข และกรอบวงเงินของโครงการประกันรายได้ ให้กับทางเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ และมีมาตรการคู่ขนานกับโครงการประกันรายได้กับเกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จำนวน สี่ โครงการด้วยกันนะครับ โดยทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ จะนำเสนอคณะรัฐมนตรี และพิจารณาตามระเบียบต่อไปนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ